จากการหารือร่วมกันของคณะทำงานร่วมระหว่างคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที ที่ผ่านมาเพื่อเคลียร์หรือสร้างความชัดเจนกับภารกิจที่ซ้ำซ้อนระหว่างสองหน่วยงานโดยที่ประชุมนะครับได้หารือถึงกรอบการทำงานแก้ไขกฎหมายให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี และในระหว่างการแก้ไขกฎหมายนั้นก็ต้องเดินหน้าภารกิจที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจนด้วย สำหรับภารกิจที่ซ้ำซ้อนแรกก็คือการลงทุนเพื่อให้บริการสาธารณะที่ทางกสทช.นั้นได้ลงทุนแผนทั้งหมด ห้า ปีวงเงิน ยี่สิบสอง ล้านบาทขณะที่ทางกระทรวง ไอ ซี ที กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขก็มีแผนลงทุนเพื่อให้บริการสังคมอย่างทั่วถึงเช่นกัน ฉะนั้นควรที่จะนำแผนลงทุนมาหารือกันเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับกสทช.เสนอแผนให้กระทรวง ไอ ซี ที ใช้เงินทุนสนับสนุนจากโครงการกองทุนวิจัยและพัฒนาในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือกทปส.ที่ตอนนี้นั้นอยู่ในระหว่างโดนระงับโครงการจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติมาจัดการลงทุนกับแผนที่วางเอาไว้นั่นเอง ส่วนภารกิจที่สองคือเรื่องคลื่นความถี่ที่ยังมีความเห็นไม่ตรงกันโดยบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนต้องการคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไว้ใช้งานต่อหลังจากที่สัญญาสัมปทานสิ้นสุดแล้วยังรวมไปถึงคลื่นความถี่ย่าน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับที่ ที โอ ที ขอใช้งานด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีแต่ทางกสทช.นั้นยังไม่อนุมัติ ที โอ ที จึงยื่นฟ้องศาลปกครองโดยยืนยันว่า ที โอ ที นั้นมีสิทธิ์ในคลื่นความถี่ตั้งแต่อดีต ส่วนคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือว่า ดี แท็ก ได้แจ้งคืนคลื่นในส่วนที่มีสิทธิ์การใช้คลื่น ยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์เพื่อให้ทางกสทช.นั้นนำไปประมูลแต่ว่าต้องรอหนังสือตอบกลับจากบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนในฐานะเจ้าของสัญญาสัมปทานซึ่งการแก้ไขกฎหมายนั้นจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงสถานะของกสทช.ด้วยว่าจะขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวง ไอ ซี ที หรือจะเป็นเหมือนเดิมคือเป็นองค์กรอิสระ ส่วนมาดูภารกิจที่สามนะครับการทำงานทับซ้อนกันเกี่ยวกับการปราบปรามเว็บไซต์ไม่เหมาะสมที่หมิ่นสถาบันรวมถึงภารกิจต่างประเทศและกิจการดาวเทียมที่ยังคงทับซ้อนกันอยู่ก็ต้องชัดเจนเพื่อประโยชน์ของประเทศต่อไป